สวัสดีครับวันนี้ตามติดชีวิตแอดมิน โอ้ยอยู่ที่บริษัทซึ่งเป็นบริษัทที่ชิลมากชิลจนกระทั่งมานอนเปิดรายการเพื่อที่จะคุยกับคุณผู้ชมได้บริษัทนี้ชิลจริงๆครับมีของกินเยอะด้วยทุกคนชอบกินขนมคนชอบเอาข้าวมาแบ่งกันเพราะฉะนั้นวันนี้แอดมินจะพาไปดูว่าที่นี่มีอะไรกินบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าข้างนอกของเรามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เรียกว่าเป็นแหล่งทรัพยากรของเราซึ่งมันจะหายไปภายใน1อาทิตย์มันก็จะมีพวกขนมนะ เยอะแยะมากมายเลยโอ้โหเยอะมากเหมือนร้านขายขนมอ่ะแบบของฝากอ่ะนะฮะก็จะมีนี่แครกเกอร์เอยมี <laughs> ไมโลเม็ดเขาเรียกงี้ป่ะเขาเรียกอะไร
คอนเฟก
คอนเฟกเรียกไมโลเม็ดโคตรบ้านนอก <laughs> มีโกแก่นะฮะเนี่ยมันเยอะมากอ่ะนะฮะมันเยอะแล้วก็มีนี่ลามมาถึงตรงนี้อีกนะครับข้างล่างครับข้างล่างตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นน้ำหัวพันช์มีนี่มีแบบพวกว่า ที่เป็นงานลูกค้าที่เราแบบแอปพูผ่านแล้วเราก็สะสมไว้กินกันนะฮะก็จะมีบ้างมาถึงตรงนี้ <laughs> ที่เห็นตรงนี้บาร์ตรงนี้ก็คือจะเป็นกับข้าวครับกับข้าวที่น้องๆเนี่ยเอามากันทุกวันฮะเนี่ยเห็นปะไก่ทอดอย่างเงี้ยเดี๋ยวชิมได้ปะ <laughs> ไม่ได้อะ
ได้
<laughs> อันนี้เป็นคล้ายๆกับเป็นอาหารอิสลามนะครับเพราะว่าในออฟฟิศเรามีน้องที่เป็นมุสลิมด้วยนะเนี่ยก็จะมีกับข้าวต่างๆนานาเยอะแยะมากมายอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยใครเอามาวะเนี่ยต้มฟักทองเหรอเขาเรียกอะไรวะ
ไม่ใช่แกงเผ็ดปะ
แกงเผ็ดฟักทองไก่อะไรอย่างงี้ป่ะน่าจะอารมณ์นั้นแล้วก็มีข้าวนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบผัดผักบุ้งอะไรเงี้ยดูดิเนี่ยน่ารักเราก็จะเอามาแบบแชร์กันกินที่โต๊ะอาหารใหญ่ของเราเนี่ยเห็นปะบางคนแม่งก็พกนมมา
ขอบคุณแม่
ของคุณแม่แอนมัมนะฮะต้องบอกว่าที่ออฟฟิศเรามีคนท้องคนหนึ่งเขาจะพกนมมากินด้วยนะฮะแล้วก็มีกับข้าวที่แบบว่าเยอะแยะมากมายนะฮะ
วันนี้เขาเอาอะไรมากินอ่ะ
วันนี้เขาเอาไอ้นี่มากินหมูทอดป่ะหมูผัดอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วอันนี้ก็กะเพราครับกะเพราอันนี้กับข้าวผมนี่ก็เป็นไชโป๊ผัดไข่เฮ้ยเยอะมากน่ากินมากแล้วก็มีข้าวนะครับถัดมาฮะคุณผู้ชมเยอะมากจริงๆนะฮะอันนี้คือส่วนหนึ่งมาดูต่อครับมาดูมุมนี้ เห็นว่ามีขนมอยู่ตรงนั้นแล้วมันกระจายมาอยู่ตรงนี้ด้วยเว้ยพวก โกปิโก้แดกกันให้ฟันผุกันไปข้างเลยนะฮะปีโป้ซื้อมาทำไมวะกูถามซื้อมาทำไม
อยากกินน่ะ
โอ้โหอันนี้เป็นความต้องการของคนซื้อล้วนๆนะฮะแล้วก็มีแบบ เยลลี่อ่ะแบบที่แบบซื้อตามร้านขายของบ้านนอกอ่ะสมัยก่อนอ่ะที่แบบเอาแช่ตู้เย็นอลูมิเนียมอ่ะที่แช่น้ำเก๊กฮวยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟแล้วก็เครื่องชงกาแฟมีข้างบนด้วย ยังไม่หมดของกินโคตรเยอะออฟฟิศนี้นมปี๊บครับซึ่งอันนี้ก็จะซ่อนไว้ก่อนแบบก็จะซ่อนไว้แบบเนียนๆเหมือนว่ายังไม่ให้กินกันอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าใครเปิดปุ๊บเนี่ยจะถือว่าแบบว่า ได้ละเมิดกฎศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าขนมกองนู้นยังไม่หมดมึงบังอาจมาเปิดกองนี้แล้วเราก็จะมีการทำโทษกันมาทางนี้มาทางนี้ เริ่มเหนื่อยแล้วจริง
คุณยังเดินไม่ถึงเมตรเลย
ยัง เดินไม่ถึงเมตรเลยอะต่อมาครับส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมเครื่องดื่มที่ลูกค้าเอามาให้เราทำงานพอลูกค้างานผ่านแอปพูฟงานเสร็จแล้วเครื่องดื่มพวกนี้เนี่ยมันจะไปไหนไม่ได้เลยนอกจากในท้องของเราซึ่งเราจะเป็นออฟฟิศที่ขี้เมามากนะฮะเครื่องดื่มโดยเฉพาะช่วงสิ้นปีเครื่องดื่มจะเยอะมากจริงๆนะฮะแล้วก็มีอันนี้เสบียง ที่ขาดไม่ได้เลยไอช่วงต้นเดือนอ่ะมันจะไม่ค่อยมีคนกินเท่าไหร่เว้ยแต่ว่าพอแบบเข้าสักกลางเดือนปุ๊บเนี่ยไอพวกเนี้ยมันจะหายไปวันละซองสองซองวันละซองสองซองจนหมดเกลี้ยงเพราะนั้นนี่สำคัญมากนะครับก็สปอนเซอร์เข้าด้วยนะครับเห็นคลิปนี้แล้วเข้าด้วยนะอ่ะโอเคต่อมามาดูตู้เย็นนี่คือตู้เย็นของออฟฟิศเราใหญ่มากน่าจะหลายออนอยู่พอสมควรเราแช่อะไรไว้บ้างมาดูช่อง freeze ก่อนช่อง freeze ของเรา นี่คือปีโป้ <laughs> จากเมื่อกี้ใช่ป่ะนอกจากมีปีโป้ที่แบบไม่ได้แช่แล้วอันนี้ก็ยังเอามาแช่อีกนะครับเยอะแยะมากในนี้มีน้ำแข็งส่วนหนึ่งมีนี่ดิวโดเอ้ยดีโด
โด
<laughs> ก็มีแช่แบบใครจะกินก็กินซึ่งคิดว่าคือถ้าจะกินอ่ะมันต้องเอาไปละลายน้ำแข็งประมาณ2วันอ่ะมันถึงจะกินได้นะครับขนมเยอะมากจริงเรียกว่าออฟฟิศนี้เป็นออฟฟิศที่เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานมากๆครับคุณผู้ชมครับอันนี้พูดจริงจังมากมี Dairy Queen ที่วันดีคืนดีก็นั่งคุยว่าเฮ้ยวันนี้เราอยากกินไอติมว่ะสั่ง Dairy Queen มาสั่งมาปุ๊บ
จะหมดแล้ว
แดกไม่หมดแดกไม่หมดเอามา freeze ไว้ไอสัตว์แม่งอยากกับกัปตันอเมริการอคืนชีพแล้วใครจะกินของมึงต่อกูอยากรู้แล้วก็มีแบบ อันนี้อะไร นี่คือไอเยลลี่ตัวนั้นอ่ะที่เราบอกที่บอกว่าเป็นขนมสมัยเด็กอ่ะเรียกว่าเป็น the best แล้วก็หมดไวมากถ้าลองมาจาก ไออะไรนะเมื่อวานอ่ะ Voice นี่คือซื้อมาวันเดียวคือหมดเลยครับคุณผู้ชมจริงๆออฟฟิศนี่คือบ้ามากอ่ะเดี๋ยวกัดให้น้องตัก
What best seller อืม
อ๋อ เสียวฟันมากเลยอ่ะฟังไง อ๋อ มันหวานมากเลยจริงๆอันนี้ให้ตักเอาเข้าไปดูต่อกันนะเดี๋ยวน้ำเย็น
เหรอคุณฟันไม่ดีแล้วเหรอ เราก็ไม่ทิ้งน่ะก็ไป
ลืม <laughs> แล้วก็มีเจนอันนี้ก็แบบว่าของใครที่แบบ อยากจะแบบว่าห้ามกินของฉันนะอย่างเงี้ยเราก็จะเอา Post-it มาแปะไว้แล้วก็เอาแช่ตู้เย็น <laughs> แปะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับแล้วก็มีอะไรอีกวะดูดิอันนี้คืออกไก่หมักงาอันนี้ของน้องที่เป็นมุสลิมนานๆทีมันก็จะเอามากินทีอย่างเงี้ยนะฮะมีอะไรอีก อันนี้ก็สต็อกไก่ดูดิโหเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าที่เนี่ยเราถามว่าทำไมเราถึงเอาของวัตถุดิบที่มันเป็นของดิบอะมาที่นี่ได้เพราะที่นี่เรามีครัวครับซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูต่อไปและอันนี้ก็น่าจะเป็นไก่สับไก่บดใช่ป่ะดูดิคือเขาก็จะทำอาหารกินของเขานะฮะคือเรียกได้ว่าออฟฟิศนี้เนี่ยถ้าไม่นับว่าเป็นออฟฟิศครีเอทีฟอะมันคือโรงอาหารโรงครัวที่แบบสามารถทำครัวกันได้ดีๆนี่เองเฟรนช์ฟราย <laughs> ที่มีอายุมากกว่าปีหนึ่ง <laughs> น่าจะเรียกว่าฟอสซิลเฟรนช์ฟรายก็ยังอยู่อันนี้เราจะเอาไว้ทำกับแกล้มกันตอนที่แบบว่าวันไหนที่มีงานเหล้างานเบียร์อะไรแล้วก็มีนมและอันนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานของใครของหนู <laughs> มันกี่ปีแล้วหนูทำไมหนูไม่เอาไปทิ้ง
อ่า8 ล้าน
โอ้ย เดี๋ยวเสร็จนี่หนูต้องเอาไปทิ้งนะคะแล้วก็มีไอติม ของ Dairy Queen ของใคร คือมันเป็นก้อนที่แบบว่ามึงกินไม่ได้แล้วอะเอาไปทิ้งเถอะนะครับขอร้องอะเอาไปทิ้งนะฮะอ่ะโอเคปิดช่อง freeze คุณผู้ชมครับถ้าคิดว่าช่อง freeze ของเราของเยอะแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีเพราะวินาทีต่อจากนี้ไปคุณจะได้เห็นตู้เย็นของจริงครับดูครับ โอเค ผมต้องย้ายตัวเองมาอยู่ตรงนี้นะคือ เราต้องนั่งคุยกันหน้าตู้เย็นสวัสดีครับช่วงนี้อยู่กับ Talk of หน้าตู้เย็นวันนี้เราจะมาดูกันว่าน้องๆในออฟฟิศของเราเนี่ยมีอะไรกินบ้างต้องบอกก่อนว่าในตู้เย็นเนี่ยส่วนหนึ่งคืองานลูกค้านะฮะที่ให้เอามาถ่ายต่างๆนานาเสร็จแล้วพอไม่ได้ใช้หรือว่าเหลือเนี่ยเราก็จะเอามาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นขนมที่น้องๆเนี่ยแอบเอามายัดไว้เอามาซ่อนไว้ตามหลืบมุมต่างๆนานาซึ่งเราไม่ได้เคลียร์ตู้เย็นกันน่าจะร่วม2เดือนแล้วล่ะมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่คืออะไรรู้ป่ะนี่คือขนมจากไอกองเมื่อกี้ที่มันแผ่ขยายมาตรงนี้ และนี่ก็เช่นกันครับนี่คือขนมที่เรากินกันจริงๆแล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้นะเยอะมากมึงกูบอกแล้วว่าออฟฟิศนี่เป็นเบาหวานกันทั้งออฟฟิศชวนออกกำลังกายนี่อุ้ยไม่ไปนู่นนี่นั่นอยากจะแต่ชวนแดกขนมไวมากมึงเป็นออฟฟิศที่กินกันไวมากๆแล้วก็ขนมหมดไวมากๆเคยมีแบบแม่บ้านอ่ะมีแบบคนมาเคลียร์ตู้เย็นครั้งก่อนนะเขาบอกว่า ทำไมมันดูไร้ระเบียบกันจังวะ <laughs> มีอะไรแม่งก็เอามายัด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 อย่างเงี้ยนะฮะมีอันนี้ก็น่าจะเป็น
ของพี่บิ๊กที่เอาฉลากไปเอาวี
อันนี้คือซื้อน้ำมาเพื่อที่จะเอาฉลากไปกดเอา point ใน ROV แล้วมึงก็ไม่กินเสร็จแล้วมึงก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรมึงกินหน่อยก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาทำยอดขายจากความอร่อยได้อะเสร็จแล้วมึงดูดิมันไม่มีฉลากอะมันไม่มีฉลากแล้วมึงก็เอามาแช่ไว้อย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ของ manager ของเราแอบนินทา manager ด้วยมีอะไรอีกมีอันนี้คืออะไรวะพุทราพุทราของใคร
พุทรา ของคุณแม่ของคุณแม่
ของคุณแม่คุณแม่อยากกินพุทราโอเคมะเขือเทศของใคร
ของเมเนของเมเนวันนั้นไงเราทำข้าวไข่เจียวกันนะ
ของเมเน อ๋อแล้วก็ใกล้จะเน่าแล้วนะรวมกันมั่วซั่วไปหมดมีนี่ครับเน็ตกาแฟกระป๋องที่เสียบหลอดแล้วก็ถาทิ้งไว้กินไม่หมดนะมึงมันมีฟังนะ ของใครกูอยากรู้ว่าของใครทำไมมึงไม่กินให้หมดวะอ่ะต่อมาไม่หมดครับโอ้โหกูล้วงเข้าไปนี่อาจจะเจองูได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นแจมป่ะใช่ป่ะแต่ว่ามันเป็นแจมที่มันนานมากจนมันละลายกลายเป็นน้ำไปแล้วอะ
อืม ของปีจากกระเช้าปีที่แล้วมั้ง
จากกระเช้าปีที่แล้ว <laughs> คืออันนี้ทิ้งไปเลยก็ได้เดี๋ยวฟังเสียงครับฟังเสียงฮะ ได้ยินไหมครับแยมเหี้ยอะไรวะเป็นน้ำอ่ะคุณผู้ชมคือแม่งโอ้โห อ่ะยังไม่หมดฮะเหนื่อยเนี่ยเอาจริงนะเป็นการรีวิวตู้เย็นที่แม่งโคตรเหนื่อยนะครับเข้า ข้าวสวยไอ้สัสแล้วขอโทษนะ เพื่อให้ผู้ชมได้ดูนะว่าข้าวสวยอันเนี้ยมันแช่มานานแล้วแล้วไม่มีใครคิดจะเอาไปทิ้งอ่ะขอโทษนะมึงดูนะ มันแข็งเป็นข้าวแบบข้าวสารไปแล้วอ่ะมึงคิดออกป่ะโอ้ยดูดิแล้วแบบเชื้อราแม่งก็ขึ้นแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นของใครมึงเอาไปทิ้งด้วยฮะมีโค้กที่กินไม่หมดซึ่งอีกนิดนึงอ่ะมึงคิดออกป่ะสมมุติคนจะกินโค้กอ่ะมึงก็จะกินให้หมดโอเคหมดแล้วเอาไปทิ้งแต่นี่มึงเหลือไว้เท่านี้แล้วมึงก็เอามาแช่ต่อเพื่ออะไรเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะข้างล่างมึงก็เอาโค้กใหญ่มาอีกขวดแช่ไว้ What the fuck ออฟฟิศนี่แม่งประหลาดมหัศจรรย์น่ะไอ้เหี้ย
คุณผู้ชมฮะความสนุกในการค้นตู้เย็นของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้แต่ว่าเวลาของเราหมดซะก่อนเอาเป็นว่าในตู้เย็นของบริษัทเราจะมีอะไรให้น่าค้นหาอีกเนี่ยติดตามต่อใน part ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ